ขอพระเดชเกริกไกรในฟ้ากว้าง ทั่วนภางเวหางกระจ่างสี ขอพระองค์สุขเกษมเปรมทวี ดังฤดีที่ทรงหมายทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าบริษัทเฟสมีเดียจำกัด ผู้ผลิตรายการ High Flyer บินสูง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทเฟสมีเดียจำกัด ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์พันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์ตราง่วนศูนย์ ผลิตภัณฑ์สตาร์เวล น้ำมันงาตรามังกรคู่ High Flyer บินสูง
สวัสดีค่ะ พบกับแก้มพิญญพัฒน์ด่านอุตราในรายการ High Flyer นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับบุคคลต้นแบบในเรื่องของความสำเร็จในวงการต่างๆ ค่ะ ซึ่งวันนี้แขกรับเชิญของเราอยู่ในธุรกิจอาหารนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของคนไทยที่ได้รับการยอมรับในประเทศต่างๆ หลากหลายประเทศทีเดียวนะคะ และวันนี้เราจะไปรับฟังกันว่าแขกรับเชิญของเรามีกลยุทธ์ในการบริหารงานในการดำเนินธุรกิจอย่างไร ไปติดตามกันเลยค่ะ
ช่วง Bird's Eye View กลยุทธ์ วี ไอ พี สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ Starwell ไส้กรอกระดับพรีเมียมของประเทศไทย ที่สั่งสมความอร่อยและความไว้วางใจกับผู้บริโภคมาอย่างยาวนาน บริษัทไทยเยอรมันมีทโปรดักต์จำกัด กับ ซี อี โอ ระดับอินเตอร์ คุณจันทนาพัวพัฒนขจร กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเยอรมันมีทโปรดักต์จำกัด จะมาเผยเคล็ดลับเทคนิคการบริหารแบบบินสูงในคืนนี้
เข้าสู่ช่วง Bird's Eye View กลยุทธ์ วี ไอ พี นะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจอาหาร เป็นอาหารที่ทานง่ายๆ แล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่ต้องการความสะดวกสบายนะคะ นั่นก็คือสินค้าอย่างพวกไส้กรอกและแฮม นี่เป็นแบรนด์ของคนไทยและเป็นแบรนด์ในระดับพรีเมียมด้วยนะคะ นั่นคือแบรนด์ ที จี เอ็ม ค่ะ เราคงได้เห็นกันตามท้องตลาดมากมายทีเดียวนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเยอรมันมีทโปรดักต์หรือว่า ที จี เอ็ม ค่ะ คุณจันทนาพัวพัฒนขจรค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจันทนา
สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นเลยนะคะ ขอถามถึงที่มาที่ไปก่อนแล้วกันว่า
ค่ะ
คุณจันทนาได้เข้ามาดูแลในส่วนของการบริหารตั้งแต่ช่วงไหนคะ
ค่ะ อ๋อ คืออย่างนี้ให้อ้อยเล่าประวัติคร่าวๆของบริษัทก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
จริงๆเนี่ย เอ่อ ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะคะ คือคุณพ่อเนี่ยเป็นพนักงานของบริษัทไส้กรอกที่มาตั้งเมืองไทยเนี่ยเจ้าแรก
อืม ค่ะ
ในปี ศูนย์หก นะคะ แล้วก็เรื่องทำ เอ่อ ทำอยู่ในโรงงานตรงนั้นมา คือเรียกว่าบางกอกซอสเซจ ฝรั่งที่มาเมืองไทยก็คือเป็นรสชาติเยอรมันที่เขามาทำนะคะ
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยคุณพ่อก็คิดว่าพอ พอมีอ้อย จากศูนย์หกไปตอนนั้น คุณพ่อก็เลยคิดว่าเราอยู่กับในห้างมาสิบกว่าปีละ
ค่ะ
ก็สะสมประสบการณ์เยอะแยะละ
อืม ค่ะ
คุณพ่อก็เลยคิดว่ามาเปิดร้านของเราเอง อยู่ที่ถนนสาทรนะคะสมัยก่อนก็จะมีแค่คุณตา
ค่ะ
คุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็คุณยาย สี่คนที่เริ่มก่อตั้งบริษัท
ค่ะ
ไทยทอเศษก่อน แล้วก็มาเป็นไทยเยอรมัน
อืม
เนี่ยค่ะคือเริ่มต้นจากการทำร้านของเราสาทร
อืม
เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วก็มาทำที่ซอยทวี แล้วก็มาจนถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ
นะคะ ก็ เอ่อ ห้าสิบ ปีปีนี้พอดีเลยค่ะ
ค่ะ คือตอนแรกได้ยินชื่อของบริษัทไทยเยอรมัน
ค่ะ
นึกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
จะมีการร่วมทุนกับทางเยอรมันหรือเปล่า
อ๋อ
หรือนี่คือเรื่องของสูตร
ค่ะ คือจริงๆเรื่องของสูตรด้วย
ค่ะ
แล้วก็มี เอ่อ ซึ่งเป็นเพื่อนคุณพ่อ
ค่ะ
นะคะ คือคุณพ่อเนี่ยจริงๆไม่ได้ ไม่ได้จบสูงนะคะ จริงๆสมัยก่อนก็คือจบแค่ป สี่
อืมค่ะ
นะคะแต่คุณพ่อรักในอาชีพไส้กรอก ก็สะสมประสบการณ์ในการทำตรงนั้นมา แล้วก็ได้เดินทางไปต่างประเทศ
ค่ะ
ในสมัยก่อนว่าโอเค สิบกว่าปีก่อนคุณพ่อไป ก็ได้เจอเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นชาวเยอรมัน ทำไส้กรอกเหมือนกัน
อืม ค่ะ
คุณพ่อก็เลยชวนเขา เพื่อเราจะได้โน้ตฮาวของตรงเขาเนี่ยมาใช้ในผลิตภัณฑ์ของเรา
อืม
จริงๆถ้าถามว่า เอ่อ ไส้กรอกเนี่ยต้นตำรับก็คือต้องเป็นเยอรมัน
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่ารสชาติเขาเนี่ยจะเข้มข้นจะออกเค็มนะคะ คือคนไทยเนี่ยถ้าเค็มจะไม่ชอบ
เราก็ต้องมาปรับรสให้เหมาะกับคนไทย
เราก็มาปรับรสค่ะ ให้เป็นรสเหมือนอย่างคนไทย
ค่ะ
จะเห็นว่ารสชาติจริงๆ ถ้าเราไปเที่ยวเมืองนอกเขาจะไม่มีใส่พริกขี้หนูไม่มีอะไร แต่เนื่องจากคนไทยชอบทั้งยำทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อก็ดัดแปลงสูตรมาเป็นไส้กรอกมีใส่พริกขี้หนูบ้าง มีใส่อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ มันทำได้หลากหลายถึงขนาดเป็น สามร้อย กว่ารายการเลยเหรอคะ
ค่ะ มันก็จะแยกเป็นหมวดหมวด เป็นหมวดไส้กรอก เป็นหมวดหมูแฮมเป็นหมวดไดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เป็นเหมือนสินค้าพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นหมวดค่ะ
มีค่ะ แล้วพัฒนาคิดว่าจะเพิ่มจำนวนรายการขึ้นไปอีกเยอะไหมคะ
ก็มีเพิ่มไปทุกปีอะนะคะคือทุกปีเราก็ดูว่าตลาด
ค่ะ
เอ่อ ชอบแบบไหน อย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็จะแบบว่า เอ่อ ชอบพริกไทย ชอบอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะปรับตามซับกับตรงนี้ไป อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ในธุรกิจนี้เนี่ยถือว่าน่าจะมีคู่แข่งเยอะอยู่เหมือนกัน
ก็มีค่ะ
แล้วเรามีแนวทางมีกลยุทธ์ยังไงในการสร้างจุดเด่นที่จะแข่งขันบ้างคะ
คือจริงๆในการสร้าง สร้างจุดเด่น คืออ้อยก็ได้รับการถ่ายทอดตั้งแต่สมัยคุณตากับคุณพ่อมาเนี่ยว่าจริงๆคุณภาพของเราต้องคุณภาพมาเป็นหลักก่อนนะคะถึงจะไป
ค่ะ ค่ะ
ไป ไปแข่งเพราะเรื่องราคาหรือเรื่อง เรื่องอย่างอื่น อ้อยคิดว่ามันเป็นรองมากกว่าค่ะคุณแก้มค่ะ
ค่ะ สิ่งที่เน้นอย่างเรื่องของคุณภาพนี่สามารถแยกย่อยเป็นประเด็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ เอ่อ จริงๆคุณภาพนี่คือ คือไส้กรอกคนทานในท้องตลาดก็จะมีอยู่หลายเกรดที่เราจะถูกเห็นว่าราคา
ค่ะ
ห้าสิบบาทก็มี ร้อยหนึ่งก็มี ถามว่าเนื้อหมูในราคาปัจจุบันเนี่ยก็ร้อยกว่าแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่ไส้กรอกจะราคาแค่ร้อยกว่าบาท
ค่ะ
นะคะ เพราะต้นทุนของหมูก็ร้อยกว่าบาทแล้ว
อืม
อย่างนี้ก็คือของเราเองเนี่ยเราที่แตกต่างจากคนอื่น คือจริงๆเครื่องเทศเนี่ยเรานำเข้าหมด
อื
ค่ะใช้เครื่องเทศจากที่จากเมืองนอกมาหมดจากเยอรมัน
มค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรเป็นเครื่องเทศ
ค่ะ
เราใช้ของเยอรมันหมดเลย แม้กระทั่งขี้เลื่อยในการที่เราใช้ในการรมควัน เราก็นำขี้เลื่อยจากจากที่เยอรมันมาใช้
อืม
ก็จะเห็นว่าจากทำไมเราถึงไม่ใช้ขี้เลื่อยบ้านเราอ่าอ่า
อืมมันต่างกันยังไงคะ
มันต่างกันตรงไหน นั่นเขาปลูกเพื่อการทำอุตสาหกรรม
ค่ะ
และก็มีการทดแทน ถ้าอย่างบ้านเราที่เราใช้ก็จะเห็นจากขี้เลื่อยจากไม้โต๊ะที่จะเห็นอยู่ตามอย่างนี้
ค่ะ
ซึ่งมีทินเนอร์ผสมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เครื่องจักรที่เราให้ในการรมควันของเราเนี่ย ตู้ smoke ที่เราใช้ในการทำ เราจะดูดแค่ควันเข้าไปทำการ smoke ส่วนตัวขี้เลื่อยจะมีการแยกออกมาอีกที่หนึ่ง
ค่ะ อืม
เนี่ยค่ะ
แล้วเน้นเรื่องของแสดงว่าก็เน้นเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ค่ะ
คือทุกวันนี้เนี่ยผลิตมามากมายเหลือเกินแล้วก็
ค่ะ
เห็นบอกว่าขายไปตามประเทศเพื่อนบ้านเยอะนี่ขายไปตั้งแต่ช่วงปีไหนคะที่เริ่มส่งออก
ค่ะ ขายมาประมาณสักเกือบสักแปดปีหรือสิบปีเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
ที่เราไปแถวกัมพูชา พม่าเวียดนามตอนนี้นะคะ แล้วก็ลาวเพื่อนบ้านตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์
ค่ะ
ที จี เอ็ม ด้วยนะคะไม่ใช่เป็นแบรนด์อื่นที่เราไปทำค่ะ
ค่ะ อืมถ้าอย่างงั้นพอเวลาที่เราเปิดเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วเรารวมตัวกันแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะขยายอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
คือจริงๆ ถ้าขยายเพิ่มเติมแล้วก็คงขยายไปแถว เอ อี ซี ที่จะมีอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แต่เราก็จะเน้นเรื่องคุณภาพ เพราะการที่เปิด เอ อี ซี เนี่ย เราอย่านึกว่าเราจะไปเขาอย่างเดียวนะคะ คุณแก้ม
ค่ะ
เขาก็มาเราเหมือนกัน
อืมใช่
เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องทำยังไงที่เราจะทำแบรนด์เราให้แข็ง
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ชาติไหนที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะน่ากลัวจะเป็นคู่แข่งที่ไม่ธรรมดา
คือตอนนี้เหรอคะ คือตอนนี้เนี่ยเรายังมองไม่เห็นนะคะว่า
ค่ะ
จะยังไง แต่เราเองเราต้องเตรียมป้องกันตัวเราเอง
ค่ะ
ก็คือเน้นเรื่องการทำคุณภาพเป็นหลักค่ะ
อืมแนวทางในการที่เราจะพัฒนาแล้วก็เพิ่มสินค้าให้มีความหลากหลายขึ้นเนี่ยค่ะคือไปอาศัยข้อมูลจากตรงไหนหรือว่าไปดูจากตรงไหนบ้างคะ
คือจริงๆอาจจะแบบว่าได้ประสบการณ์นะคะคือจริงๆอ้อยเองเกิดมาเนี่ยเราก็ได้ทานไส้กรอก
ค่ะ
อาจจะโชคดีที่คุณพ่อทำ แล้วเราก็เติบโตมาจากไส้กรอก ตอนนี้เรากำลังเป็นรุ่นที่สามละเราก็ถ่ายทอดให้กับรุ่นลูกๆในการทำตรงนี้ก็คือ
ค่ะ
คือมองปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราควรทำอะไร ที่จะต้องเพิ่มสินค้าตัวไหน
ค่ะ
ที่เราจะต้องต่างกับคนอื่นค่ะ
อืม
คือการขายเหมือนกับคนอื่น ทำให้เราเหนื่อย
อืมใช่
ถ้าเราอยู่ เอ่อ เหมือนกับว่าเรา มากกว่าเขานิดนึง
ค่ะ
ที่เรามองมองพาดไปอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ จะได้เปรียบตรงนั้นหน่อยหนึ่งอะ
เรียกว่าใช้ประสบการณ์ดูแลมาโดยตลอดอย่างยาวนานแล้วก็เลยพอเห็นปุ๊บรู้เลยว่าเราจะพัฒนายังไงไปในรูปแบบไหนบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เหมือนอ้อยเนี่ยไปเราก็ เอ่อ ถ้าเราไปทานไส้กรอกเนี่ย เราก็จะรู้เลยเหมือนกันว่า
ค่ะ
อันเนี้ยของเขาใส่อะไร
อืมโอ้โฮ
ค่ะ คือจริงๆว่าใส่แป้งเยอะไหม ใส่ตัวอะไรเนี่ย อันเนี้ยอ้อย อ้อยทานแล้วรู้
ค่ะเชี่ยวชาญจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การที่เข้ามากุมบังเหียนของบริษัท
ค่ะ
โดยที่เป็นผู้นำหญิงด้วยเนี่ย
ค่ะ
คือมีความกดดันไหมคะ
คือถามว่ามีกดดันไหม ก็ไม่นะคะ เพราะจริงๆเนี่ยอ้อยทำไส้กรอกมาตั้งแต่เด็กๆ
ค่ะ
คือเรื่องความกดดันไม่
ค่ะ
ไม่มีอะนะคะ คือทำแล้วมันเหมือนเราสนุก เรามีความสุข
ค่ะ
บางทีเราก็ทำเกินกว่าเจ็ดวัน
อืม
ก็จะถูก ถูกบ่นหน่อยๆเหมือนกันว่าเยอะไป เพราะเราไปอิงกับตัวตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะทำงานมากขนาดนี้เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาคุยกันดีกว่าว่ามีวันว่างอยู่บ้างไหมนะคะแล้วผ่อนคลายยังไงพักสักครู่ค่ะ
ค่ะ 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 เพราะจริงๆอ้อยก็ได้รับการถ่ายทอดจากคุณพ่อนะคะ ว่าจริงๆเนี่ยซื่อตรงสำคัญที่สุดในการทำงาน การตรงต่อเวลา ไม่ว่าเราจะเอ่อซื่อสัตย์ต่อตัวเองหรือกับคนอื่น
ช่วง Landing คุยติดดิน สนับสนุนโดย น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่
เข้าสู่ช่วง Landing คุยติดดินนะคะ ช่วงที่แล้วเราคุยกับคุณจันทนาเรื่องของกลยุทธ์ในการทำธุรกิจค่ะ แต่ว่าช่วงนี้จะมาพูดคุยถึงแนวคิดส่วนตัวกันบ้างดีกว่า ว่าใช้หลักอะไรในการยึดถือสำหรับการทำงานบ้างคะ
อ๋อ ในการยึดถือการทำงานเหรอคะ จริงๆซื่อตรงค่ะ เพราะจริงๆอ้อยก็ได้รับการถ่ายทอดจากคุณพ่อนะคะว่าจริงๆเนี่ยซื่อตรงสำคัญที่สุดในการทำงาน
ค่ะ อืม
การตรงต่อเวลา
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะเอ่อซื่อสัตย์ต่อตัวเองหรือกับคนอื่นเหมือนกันค่ะ
อืมแล้วหลักในการบริหารงานล่ะคะ
อ้อยก็ใช้อันนี้ค่ะ กับพนักงาน ซึ่งเรามีพนักงานพันกว่าคนจริงๆพนักงานอันนี้ก็เหมือนคนในครอบครัวเรา
อืม ค่ะ
ที่ขออย่างเดียวคือเรื่องซื่อสัตย์
อืม
คือถ้าซื่อสัตย์เนี่ยปัญหาทุกอันเราช่วยหมด
จัดการได้หมด
จัดการได้หมด แต่ถ้าว่าไม่ซื่อสัตย์เนี่ยมันไปต่อไม่ได้อะค่ะอ้อยว่านะคะ
ค่ะ อืม แล้วแนวทางในการดำเนินชีวิตส่วนตัวล่ะคะ
เอ่อ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นวันเสาร์นะคะ
ค่ะ
วันเสาร์ก็ไปเดินห้าง
อืม
คือเดินห้างก็เหมือนเราได้เช็คงานของเราด้วย เพราะว่าเรามีของขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็จะไปกับลูกๆ อย่างเงี้ยค่ะ คือทานอาหารกับลูกๆ กับคุณพ่อคุณแม่บ้าง
อ๋อไปทานอาหารด้วยกัน
อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
แล้วไปทานบ่อยไหมคะอาหารนอกบ้าน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันอาทิตย์
อืม
ที่ลูกเองก็ต้องจัดคิวกับเราเหมือนกัน เราเองก็จัดคิวในวันอาทิตย์เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ชอบอาหารแนวไหนเป็นพิเศษคะ
ก็ได้ทุกอย่างค่ะจริงๆสลงสลัดอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
อืม เปลี่ยนไปเรื่อย
เปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ
ค่ะแล้วให้เวลากับครอบครัวนอกจากไปทานอาหารนอกบ้านด้วยกันแล้วเนี่ยค่ะมีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นอีกบ้างไหมคะ
ค่ะ คือจริงๆก็จะบอกเด็กๆกันนะคะ คือปีหนึ่งเนี่ยสองครั้ง
ค่ะ
เราก็จะไปเที่ยวเมืองนอกกัน
อืม
ไปกันทั้งครอบครัว ก็จะครอบครัวใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
น้องชายน้องสาว เพราะว่าจริงๆครอบครัวอ้อยอยู่รวมกันในการสำเร็จของเราทั้งหมดเนี่ยเรามาจากครอบครัว
ค่ะ
เพราะนั้นเป็นวันที่เราหยุดอย่างสงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะอาทิตย์หนึ่งไปกันทั้งหมด
อืม ค่ะ
ไปด้วยกันทานข้าวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันขึ้นรถลงรถทุกอย่างด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันหมดเลย ก็จะเป็นความสุขอย่างมากที่คุณแม่ชอบที่สุดก็คือวันสงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะ
คือค่ะ อืม ก็จะเน้นไปในช่วงวันหยุดยาว เพราะว่าวันปกตินี่ทำงานแน่นมาก
อ่าทำค่ะใช่วันหยุดยาวก็ส่วนใหญ่ก็ต่างคนต่างมีครอบครัวเขาก็จะแยกเขาเราก็จะแยกเราแต่ถ้าเป็นวันหยุดยาวที่โรงงานปิดยาว
<chuckles> ค่ะ ค่ะ กิจกรรมยามว่างก็คือไปทานอาหารนอกบ้าน หาเวลาไปเที่ยวบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ดูแลตัวเองออกกำลังกายบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะนิดหน่อยค่ะ
อย่างเรื่องของการไปทานอาหารนอกบ้านเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีร้านไหนเป็นร้านโปรดไหมคะ
จริงๆก็ไปทานที่ My Corner ค่ะ
อืม อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ข้างหลังพาราไดซ์
ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นสลัดเอ่อสลัดรู้สึกจะเป็นสลัดเป็ดลมควันนะคะ
อืม ไปบ่อยติดใจนะคะก็ใช้เวลาในวันว่าง
ค่ะ
คือมีทั้งทานอาหารนอกบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ออกกำลังกายดูแลตัวเองบ้าง แล้วก็หาเวลาไปเที่ยวพักผ่อนไปต่างประเทศนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็นแง่มุมในเรื่องของการพักผ่อนของคุณจันทนานะคะ นอกจากเรื่องของกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจแล้ว ครบถ้วนจริงๆค่ะ วันนี้ขอขอบพระคุณคุณจันทนาพัวพัฒนาขจรค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยังมีเมนูอร่อยๆจากแขก วี ไอ พี จะมาแนะนำด้วยค่ะ
สวัสดีครับ พบกับผมดรบุญมาอิ่มวิเศษครับ วันนี้เช่นเคยครับ พบกับผมครั้งใดผมก็มีร้านอาหารอร่อยๆมาแนะนำเป็นร้านอะไรแล้วก็เมนูอะไรติดตามผมเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมก็มีร้านมาแนะนำนะครับ นั่นคือร้านแหนมเนืองลับแลนะครับเขามีทั้งแหนมเนืองหมูแหนมเนืองปลาแหนมเนืองกุ้งโอ้โหหลากหลายความอร่อยมากเลยนะครับครับ และยังมีข้าวเกรียบปากหม้อที่เสิร์ฟมาร้อนๆรสชาติอร่อยกำลังพอเหมาะครับเป็นยังไงบ้างครับกับเมนูที่ผมแนะนำนะครับ ครั้งหน้าอย่าลืมติดตามชมนะครับว่าผมจะมีเมนูแล้วก็ร้านอาหารอร่อยที่ไหนมาแนะนำอย่าลืมชมครับ
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการด้วยค่ะ โรงแรมวินเซอร์สวีทสุขุมวิท ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเราจะไป Enjoy Cuisine กันสนุกกับข้าว มีเมนูอะไรเด็ดๆมาฝากกันบ้าง อีกสักครู่ค่ะ
ถั่วฝักยาวเนี่ยเอามาผัดอร่อยก่อนเลย
ค่ะ
ใช่ป่ะ
อ่าแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอาการเขาเรียกว่าท้องอืดท้องเฟ้อเลยเหม็นเปรี้ยว
จะเป็นจริงได้เพราะคนมีไฟ ช่วง Enjoy Cuisine สนุกกับข้าวสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์พันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์ตราง่วนศูนย์
เข้าสู่ช่วง Enjoy Cuisine สนุกกับข้าวค่ะ วันนี้มาพร้อมกับเคล็ดลับในการทำอาหาร แล้วก็เมนูเด็ดๆอีกเช่นเคยกับคุณอาสุนทรวัฒนาพรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณอามาพร้อมกับอะไรคะ
วันนี้คุณอามาพร้อมกับถั่วฝักยาว
แล้วประโยชน์ของถั่วฝักยาวมีอะไรบ้างคะคุณอา
โอ้เยอะมากเลยถั่วฝักยาวเนี่ยเอามาผัดอร่อยก่อนเลย
ค่ะ
ใช่ป่ะ
อ่า แล้ว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอาการเขาเรียกว่าท้องอืดท้องเฟ้อเลยเหม็นเปรี้ยวมาเคี้ยวกินเลย
เคี้ยวสดๆเลยเหรอคะ
ใช่เหมือนกับที่เรากินกับส้มตำอะ
อ๋อ
เราเคี้ยวอร่อยหรือว่าจะเอาเปลือกมาสักเล็กน้อยก็ได้นะเปลือกเนี่ยเอามาแล้วก็เอามาต้ม พอเวลามาต้มเสร็จเนี่ยตัวเปลือกเนี่ยมันก็จะช่วยในการที่เอามาพอก
ค่ะ
อย่างเช่นเราปวดเมื่อยแขนเราปวดเอวก็เอามาพอกหรือต้มน้ำกินก็ได้
อ๋อ
ใช้ตัวเปลือกสักประมาณขีดครึ่งถึงสองขีด ต้มแล้วกินน้ำ
ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกับถั่วฝักยาวคะ
วันนี้เราก็จะเอาถั่วฝักยาวมาผัดน้ำพริกเผา
อืม
ง่ายๆนะหากินง่ายๆก็จะต้องผัดกับไก่
ผัดกับอะไรล่ะคะ อา
เพราะว่าอาชอบไก่เป็นอย่างยิ่งเลย
<chuckles>
นะแล้วก็จะมีเนี่ยใบมะกรูดมีกระเทียมมีพริกชี้ฟ้ามีถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวเนี่ยอาก็เป็นลวกก่อนแล้วน้ำพริกเผา แล้วเราก็ใส่
ค่ะ
กระเทียมเจียวเยอะๆเลย
ใส่ตั้งแต่น้ำมันยังไม่ร้อนก็ได้นะคะเดี๋ยวมันจะไหม้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะอะไรรู้อ่ะ เพราะมันจะไหม้บางคนโอ้โหน้ำมันร้อนก็ใส่ลงไปก็เละเลยเอาไก่ลงไป
อืม
ใส่ไก่ลงไป
เต็มที่
ถูกต้องเอาน้ำปลาใส่ไปสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
เพื่ออะไรรู้ไหม ไก่จะได้มีรสเค็มปลาแรมปลาแรม ใส่ลงไปตอนนี้ได้เลยควันก็จะขึ้นมาเล็กน้อย
อืม
รอสักครู่ ซอสหอยนางรมสักหน่อย จะผัดอะไรก็ตามละผัดผักผักอะไรต้องมีซอสหอยนางรมสักเล็กน้อยใส่ลงไป
เพิ่ม มันจะได้เข้มข้นนะคะ
จะได้หอมอร่อย วางไว้ก่อน นี่นะครับ หอยนางรมก็จะเข้าไปในไก่
โอ้โฮ
เพื่อให้น้ำพริกเผา
เข้าเนื้อเหรอคะ?
กับไก่เข้าเนื้อกัน น้ำพริกเผา สักครู่เมื่อกี้นี้ที่บอกจะได้ไม่ติดกระทะ
ค่ะ
วันนี้อาจจะผัดแห้งๆตามเลยด้วยถั่วฝักยาว ในน้ำพริกเผารสชาติเขากลมกล่อมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมาก
ค่ะ
ใส่นี่ลงไปเลยเอาไว้ใส่ตอนสุดท้าย
คราวนี้ละสีสันสวยงามมากเลย มีทั้งเขียวทั้งแดง
สวยงามมาก
ทั้งสีของไก่ด้วย
ถูกต้อง ตามด้วยนี่คือ
ใบมะกรูดซอย
ใบมะกรูด เมนูง่ายๆสไตล์ของ อาสุนทร
ง่ายจริงๆคุณอา
เช้าเช้าคลุกข้าว ทานกับไข่เค็ม
เป็นอีกหนึ่งเมนูอร่อยๆ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมทำได้ที่บ้านพรุ่งนี้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณอาสุนทรมากค่ะที่มาแนะนำให้พวกเรานะคะ
ยินดีครับ ครับ
วันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ High Flyer แล้วนะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาพร้อมกับเคล็ดลับดีๆ ทั้งการทำอาหารด้วย แล้วก็เรื่องของการทำธุรกิจการทำงานเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ขอขอบพระคุณสถานที่ถ่ายทำรายการนะคะ ร้านอาหารเรือนปัญญาเลียบทางด่วนรามอินทรากรุงเทพค่ะ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะ น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสตาร์เวล ผลิตภัณฑ์น้ำมันงาตรามังกรคู่ ผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชูตรา คิว พี สีไทยซูเปอร์แวร์ เอ เจ ดี วี ดี และ เอ เจ เครื่องเล่นคาราโอเกะ ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ และทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจัน สามห้าเจ็ด ค่ะ วันนี้รายการ High Flyer หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าพฤหัสบดี ศูนย์นาฬิกาห้านาทีกลับมาพบกันใหม่นะคะ วันนี้แก้มและคุณอาสุนทรต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว่าจริงๆอ้อยก็ได้รับการถ่ายทอดจากคุณพ่อนะคะว่าจริงๆเนี่ยซื่อตรงสำคัญที่สุดในการทำงาน การตรงต่อเวลา ไม่ว่าเราจะซื่อสัตย์ต่อตัวเองหรือกับคนอื่น
จงก้าวไปหา ด้วยใจมุ่งมั่น สักวันความฝันจะกลายเป็นจริง